สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากกันเป็นกุ้งแช่น้ำปลา สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งที่เราใช้ก็จะเป็นกุ้งขาวค่ะ เกลือป่น น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะนาว กระเทียมโทน ผงชูรส พริกจินดาสีเขียว กระเทียม ผักชี ใบสะระแหน่ น้ำอุ่น เบกกิ้งโซดา ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดกุ้งกันก่อนเลยค่ะ เรามาล้างทำความสะอาดกุ้งก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเคล้าด้วยเกลือป่น เพื่อดับกลิ่นคาว กุ้งก็ใช้ปริมาณตามที่เราต้องการเลยนะคะ ก็จะเคล้าเกลือ ล้างประมาณ2น้ำค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการปอกเปลือกกุ้งนะคะ นี่ค่ะ ส่วนหัวเราจะไม่ใช้นะคะ เราก็จะใช้มีดตัดออก พอเราตัดหัวออกมันจะมีเส้นดำออกมานะคะ นี่คือขี้เราก็ทิ้งไปไม่เอา เราก็จะใช้ช้อนสั้นนะคะ ปลายช้อนเนี่ยเสียบเข้าไปอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะเราก็ดึงออก ตรงส่วนหางเราก็ดึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะเอาหางออกค่ะ ถ้าตรงนี้ยังมีขี้กุ้งอยู่นะคะ ก็นับไปค่ะ ประมาณข้อที่2ตรงนี้ค่ะ เราก็ดึงออกเลยเส้นดำๆ ค่อยๆดึงอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำตัวต่อไปเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างกุ้งแล้วก็ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเคล้าด้วยเบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือป่น เราใส่เบกกิ้งโซดาไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยเกลือป่น ประมาณ1ช้อนชา แล้วก็น้ำแข็ง เบกกิ้งโซดาเนี่ยเขาจะช่วยทำให้เนื้อของกุ้งเรานะมีความกรอบเด้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแรปและนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ แช่ในตู้เย็นชั้นธรรมดาประมาณ10นาทีค่ะในระหว่างนี้เราก็มาเตรียมทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้วิธีการปั่นนะคะเดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมจีนพริกจินดาสีเขียวใบสะระแหน่แล้วก็ผักชีลงไปค่ะ ความเผ็ดก็เผ็ดตามชอบได้เลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมโทนแล้วก็น้ำค่ะ อันนี้เราก็ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก่อน น้ำปลา3ช้อน น้ำมะนาว เราใส่4ช้อนก่อนค่ะ ผงชูรส นี่ค่ะใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำอุ่นค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมปั่นกันค่ะเรามาปั่นกันเลยค่ะ ละเอียดใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อนค่ะถ้ายังขาดเปรี้ยวขาดเค็มก็เติมลงไปได้อีกค่ะ เราออกจากตู้เย็นแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ล้างทำความสะอาดอีก2รอบค่ะ ใช้มือซาวๆอย่างนี้กันค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะราดด้วยน้ำปลาค่ะเราราดแค่1ช้อนพอค่ะเพราะเดี๋ยวเราทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว ก็คลุกเคล้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะกุ้งเราจะได้มีความกรอบเด้งค่ะ ทีนี้เราก็จะมาจัดจานกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทานคู่กับมะระนะคะมะระซอยเดี๋ยวเราเอามะระวางด้านล่าง เอาออกมาอีก กุ้งค่ะ น้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักราดเลยค่ะ กระเทียมจีนค่ะ หอมเจียวที่เราเตรียมไว้ ก็ใบสะระแหน่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ ทานคู่กับหอมเจียว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามมัน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ